ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับ Teacher เอค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันใน 2 เรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องฤดูหนาวนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้จักฤดูหนาวไหมคะ จะมีอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในฤดูหนาวค่ะ ก็จะมีลมพัดโชยมาเป็นระยะระยะนะคะ มีหมอกลงในตอนเช้ามืด และในตอนกลางคืนก็จะมีน้ำค้างลงค่ะ นะคะ แล้วก็ในฤดูหนาวเนี่ยนะคะ เด็กๆ เวลากลางคืนก็มักจะยาวนานกว่าเวลากลางวันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็จะต้องหาเสื้อผ้าหนาๆนะคะ หรือว่าห่มผ้าเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ในเวลานอนค่ะเด็กๆ ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ค่ะ หนังสือสาระร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เล่มที่ 3 หน้าที่ 37 ค่ะ หน่วยที่ 19 นะคะ เรื่องที่ 4 ฤดูกาลค่ะ คำสั่งบอกว่าเด็กๆช่วยนับจำนวนสิ่งของที่ใช้ในฤดูหนาว และหาผลลัพธ์จากการลบ เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูหนาวก็คือหมวกนะคะโจทย์บอกว่าคุณครูเตรียมหมวกให้เด็กหญิงและเด็กชาย 15 ใบ แบ่งให้เด็กหญิง 5 ใบ ครูเหลือหมวกให้เด็กชายกี่ใบค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยนะว่าในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีหมวกทั้งหมดกี่ใบ เราจะนับหมวกทั้งหมดเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ซึ่งตรงกับที่โจทย์ให้มาคือ 15 ใบค่ะ เราก็จะเขียนเลขนะคะเด็กๆค่ะ เลข 1 กับเลข 5 นะคะ อ่านรวมกันว่า 15 ค่ะ วิธีลบ ลบคือมาดูค่ะว่าแบ่งให้เด็กหญิงไป 5 ใบ เราก็จะมาดูที่กากบาทนะคะ ว่ามี 5 ใบหรือเปล่าค่ะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 ได้ 5 ใบนะคะ เราก็จะใส่เลข 5 ลงไปค่ะ ก็จะได้เป็น 15 ลบ 5 เท่ากับเท่าไรมาดูค่ะ ว่าจะเหลือหมวกกี่ใบนะคะ นับในหมวกที่ไม่ได้กากบาทค่ะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็จะเหลือหมวก 10 ใบนะคะ ให้เด็กผู้ชายเราก็จะใส่เลข 10 ลงในช่องหลังเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ก็จะได้เป็น 15 ลบ 5 เท่ากับ 10 นะคะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ข้อ 2 และข้อ 3 นะคะ teacher ก็ฝากเด็กๆนะคะทำกับผู้ปกครองค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงหน้าที่ 38 นะคะ เรื่องที่ 4 ฤดูหนาวค่ะ คำสั่งนะคะบอกว่าให้เด็กๆนำตัวเลข 1 ถึง 4 ในภาพมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยม ในผังไล่เรียงเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์ การทำกิจกรรมในฤดูหนาวของน้องก้องค่ะ เรามาดูก่อนนะคะว่า เลขแรกเลข 1 เป็นรูปที่น้องก้องนะคะ ถือว่าวแล้วก็กำลังจะออกจากบ้านเพื่อไปเล่นกับเพื่อนนะคะ หมายเลข 2 ค่ะ ว่าวของน้องก้องนะคะ ลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วนะคะ ค่ะ ส่วนหมายเลข 3 นะคะ เพื่อนๆกำลังจะช่วยน้องก้องส่งว่าวขึ้นไปบนฟ้าค่ะ หมายเลข 4 ค่ะ น้องก้องกำลังจะใส่เสื้อกันหนาวนะคะ เพื่อที่จะออกไปเล่นว่าวกับเพื่อนๆค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเหตุการณ์แรกนะคะจะเป็นเหตุการณ์อะไรค่ะ ค่ะ เหตุการณ์แรกก็จะเป็นเหตุการณ์ที่น้องก้องนะคะ กำลังจะใส่เสื้อกันหนาวนะคะ เพื่อออกไปเล่นว่าวกับเพื่อนค่ะ รูปแรกก็จะเป็น หมายเลขอะไรคะที่น้องก้องกำลังใส่เสื้อกันหนาวก็จะเป็นหมายเลข 4 ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่หมายเลข 4 ลงไปนะคะ ในช่องแรกค่ะ เลข 4 นะคะ เมื่อน้องก้องใส่เสื้อกันหนาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ น้องก้องก็จะออกไปเล่นว่าวกับเพื่อนค่ะ เด็กๆดูนะคะว่ารูปไหนที่น้องก้องกำลังจะออกไปเล่นว่าวกับเพื่อนค่ะ ตอนนี้เราก็จะเหลือหมายเลข 1 2 และ 3 นะคะ รูปไหนคะ ค่ะ รูปที่ 1 นั่นเองค่ะ น้องก้องก็ใส่เสื้อกันหนาวเสร็จแล้วก็ ถือว่าวแล้วก็ออกไปเจอเพื่อนๆที่หน้าบ้านเป็นหมายเลข 1 นะคะ ค่ะ และเมื่อไปออกไปเจอเพื่อนๆแล้วก็ไปที่สนามค่ะ เพื่อนกับน้องก้องค่ะ กำลังจะส่งว่าวให้น้องก้องนะคะ เป็นหมายเลขอะไรคะ หมายเลข 3 ค่ะ เราก็จะใส่เลข 3 ลงไปนะคะ และรูปสุดท้ายค่ะ หมายเลข 2 ค่ะ ว่าวของน้องก้องนะคะ ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วค่ะ เป็นหมายเลข 2 นะคะ เราก็จะเรียงลำดับได้เป็น 4 1 3 2 นะคะ เด็กๆ ค่ะ หน้าต่อมานะคะจะเป็นหน้าที่ 39 ค่ะ เรื่องที่ 5 ค่ะ การดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆค่ะ ให้เด็กๆดูคำสั่งก่อนนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วเลือกคำสระอี ที่กำหนดให้ เติมลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพค่ะ เมื่ออ่านคำสั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาอ่านคำศัพท์ข้างล่างกันก่อนนะคะเด็กๆ ดออีดี ปออีปี ตออีตี ผออีผี ค่ะ ก็จะมีดี ปี ตี และผีค่ะ มาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ เด็กผู้หญิงที่ใส่เสื้อกันหนาวสีแดงค่ะ เขาให้คำว่า จอไอใจ อะไรคะใจ เขากำลังยิ้มอยู่ใช่ไหมคะ กำลังมีความสุข แสดงว่าเขาต้องเป็นยังไงคะ ดีใจ เราก็จะมาหาดอเด็กอีดีค่ะ คำแรก ดออีดี ใช่ไหมคะ ถ้าใช่นะคะ ตัดดออีดีค่ะ เอาดอเด็กและสระอีมาใส่ค่ะ วิธีการเขียนนะคะ จิ้มตรงจุดค่ะในบรรทัดที่2 ลากเส้นตรงลงมา เฉียงขึ้นค่ะ เฉียงขึ้นไป เฉียงลงมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ลากเส้นตรงค่ะ ก็จะได้ดอเด็ก สระอีจิ้ม เดินไปข้างหน้าค่ะ โค้งชนตึง ลากขึ้นไป1ขีด อ่านว่า ดออีดี จอไอใจ ดีใจค่ะ ส่วนคำต่อมานะคะ อ่านว่า หอมอไอไหมไม่เอกใหม่ นี่เลยค่ะ อะไรใหม่คะ มาดูค่ะ ปฏิทินให้มาวันที่1มกราเป็นวันปีใหม่ เราก็จะมาหาคำว่า ปออีปีนะคะ มาดูสิคะคำไหนอ่านว่าปออีปี คำนี้ค่ะ ปออีปี เมื่อเราได้ปออีปีแล้วเราก็ตัดปอปาสระอีทิ้งนะคะ เอาปอปาสระอีมาใส่ในช่องรูปนี้นะคะ เริ่มค่ะ จิ้มลงไปบรรทัดตรงใต้เส้นสีดำนะคะ จุดโค้งลงหมุนหัวให้กลม เมื่อเจอแล้วลากเส้นตรงลงมาค่ะ ก้นทับเส้น ลากขึ้นไปปอปาหางยาวขึ้นไปค่ะ ได้ปอปาแล้วนะคะสระอีจิ้ม เดินหน้า โค้งชนตึง ลากเส้นตรงขึ้นไป1ขีด อ่านว่าปออีปี หอมอไอไหมไม่เอกใหม่ ปีใหม่ค่ะ ส่วนคำต่อมารูปต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตคำแล้วทำกับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ ค่ะ มาถึงเรื่องที่ 5 หน้าที่ 40 เป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ในหน่วยเรื่องการดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆค่ะ คำสั่งบอกว่าให้เด็กๆเลือกสิ่งของที่ใช้ดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆ นำตัวเลข 1-9 ใต้ภาพมาเขียนลงในช่องวงกลมของผังมโนทัศน์ให้ตรงกับฤดูกาลค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆมาดูกันก่อนนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ฤดูกาลค่ะ เด็กๆทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่ามี 3 ฤดูนะคะ มาดูรูปนี้เลยค่ะ มีดวงอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ให้แสงและความร้อนนะคะ แสดงว่าต้องเป็นฤดูอะไรคะ ฤดูร้อนนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ รูปที่มีดวงอาทิตย์นะคะกำลังให้แสงสว่างจะเป็นฤดูร้อนค่ะ แล้วต่อมานี่เลยค่ะ ลมพัดค่ะ ใบไม้ปลิวเลย อากาศเย็นแล้วนะคะ แสดงว่าเป็นฤดูอะไรคะ ฤดูหนาวนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะว่ารูปนี้เป็นฤดูหนาวค่ะ แล้วต่อมาค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่ามีเม็ดฝนตกลงมาจากท้องฟ้าค่ะ แสดงว่าต้องเป็นฤดูอะไรคะ ฤดูฝนแน่นอนเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจำไว้นะคะ รูปนี้คือฤดูร้อน รูปต่อมาเป็นฤดูหนาวค่ะ และรูปสุดท้ายมีฝนตกก็ต้องเป็นฤดูฝนนะคะ เราจะมาดูตัวเลขแรกกันเลยค่ะเด็กๆ หมายเลข1ค่ะ หมายเลข1เป็นรูปอะไรคะ หมายเลข1เป็นรูปเสื้อกันฝนนะคะ เสื้อกันฝนสีเหลืองหมายเลข1เด็กๆคิดว่าเป็นฤดูอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นฤดูฝนนั่นเองนะคะ เราก็จะตัดหมายเลข1เอาไปใส่ในช่องที่เป็นฤดูฝนค่ะ ใส่ลงไปในช่องนี้เลยนะคะ เลข1หัวแหลมค่ะ เห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ หมายเลข2รูปอะไรคะ เป็นรูปพัดลมใช่ไหมคะ เอ๊ะ พัดลมเราจะใช้ในฤดูอะไรคะเด็กๆ ค่ะ ก็ต้องเป็นฤดูร้อนแน่เลย เพราะว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมคะ ตัดเลข2ค่ะ เอาเลข2ไปใส่ให้ตรงกับฤดูร้อนก็คือรูปนี้นะคะ เลข2หัวโค้งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยนะคะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งให้ teacher ดูในไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะรู้ว่าฤดูหนาวนะคะ มีลักษณะอากาศเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีเครื่องแต่งกายหรือของใช้อะไรบ้างที่เราจะใช้ในไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวใช่ไหมคะ teacher เชื่อว่าเด็กๆจะต้องทำได้แน่นอนเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งคลิปวิดีโอมาให้ teacher นะคะ ได้ดูบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้ teacher เอต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ